มีทางออกค่อนข้างดีในระยะสั้นเนี่ยกำลังดำเนินการเรื่องการจัดตั้งศูนย์การเรียนตามพรบการศึกษาแห่งชาติเพื่อจะเป็นพื้นที่รองรับคงเป็นที่แรกของประเทศไทยที่จะเป็นศูนย์การเรียนที่รองรับกลุ่มสามเณร เสมือนหนึ่งเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนส่งต่อไปที่โรงเรียน ปริยัติศึกษาแผนกสามัญนะครับ ส่วนที่สองเนี่ยระยะยาวระยะยาวเราก็อยากจะให้ทบทวนตัวของพรบการศึกษานะครับทั้งตัวพรบการศึกษาแห่งชาติที่ยังไม่ได้ให้การอุดหนุนงบประมาณหรือการสนับสนุนอย่างเต็มรูปแบบสำหรับศูนย์การเรียนตรงนี้ซึ่งจะแบกรับภาระยาวๆเนี่ยคงไม่ไหวนะครับเพราะกลุ่มผู้เรียนก็จะมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นทีนี้จะทำยังไงให้มีการอุดหนุนมีการสนับสนุนจากรัฐบาล ส่วนที่สองเนี่ยคือพรบการศึกษาของสำนักพระพุทธศาสนาที่ดูแลอยู่คือโรงเรียนปริยัติ ถ้าแนวทางเนี่ยสามารถเปิดชั้นประถมได้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับก็ก็คิดว่าวันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่จังหวัดเชียงใหม่เราก็อยากจะทำให้เป็นตัวอย่างเป็นตัวแบบนะครับ
ซึ่งวันนี้แนวโน้มที่ออกมานี้ดูเป็นเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับเนาะ
ครับก็คิดว่าวันนี้อย่างน้อยที่สุดเป็นองค์ประกอบในระดับพื้นที่ที่มีอำนาจการตัดสินใจได้อย่างเหมือนศูนย์การเรียนนะครับไม้หนึ่งก็คือ ผู้ยื่นคำขอ ได้ได้นามมูลที่โพธิยาลัยได้เตรียมความพร้อมในเรื่องหลักสูตรเรื่องสถานที่เรื่องบุคลากร ไม้สองที่จะพิจารณาก็คือสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่งเนี่ยท่านก็ให้แนวทาง แล้วก็ไม้ที่สามคือส่วนคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดหรือกสจเนี่ยซึ่งมีการประชุมเพราะเรื่องเหล่านี้ก็จะผ่านอนุกรรมการและไปผ่านคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดผมคิดว่าถ้าถ้าร้องเพลงเดียวกันเนี่ยในระยะเวลาไม่นานนักก็จะทำให้เปิดศูนย์การเรียนลูกเณรก็จะได้มีที่เรียน อันนี้ระยะสั้น แต่ระยะยาววันนี้นะครับทั้งสำนักพระพุทธศาสนาท่านก็รับเรื่องไปรวมถึงมีตัวแทนพรรคการเมือง ที่จะไปตั้งกระทู้หรือตั้งญัตติในสภาผ่านกรรมาธิการด้านการศึกษาผมคิดว่าไอ้ตัวพรบเนี่ยซึ่งเป็นอำนาจของท่านท่านก็จะได้หยิบกันไปพิจารณาแก้ไขให้เหมาะสมและสอดคล้องสถานการณ์ปัจจุบันครับ